วันนี้ผมพาคุณผู้ชมไปที่สยามพารากอนกับคำถามที่ว่าถ้าเลือกทำศัลยกรรมได้หนึ่งที่บนใบหน้าจะเลือกจุดไหน ถ้าพร้อมแล้วไปฟังความคิดเห็นกันเลยครับ
ถ้าเลือกทำศัลยกรรมได้ส่วนหนึ่งเลือกส่วนไหนครับ
จมูกค่ะ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าเป็นคนแบบจมูกแนบเรารู้สึกว่าเวลาถ่ายรูปแบบอยากให้เห็นจมูกแบบมันสวยดี
แล้วพี่ครับ
น่าจะจมูกเหมือนกัน
จมูกเหมือนกัน
ใช่รู้สึกอยากให้มันโด่งกว่านี้ เวลามีคนแบบเห็นมันจะได้แบบเห็นแบบจากไกลๆตรงใช่อย่างนั้นเลย
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ทางหน้าได้เลยไหม
ทางหน้า ปรับตรงไหนบ้างถ้าส่วนหนึ่งก่อน
อาจจะเป็นจมูก
จมูก
อยากแบบว่าเหมือนพุ่งกว่านี้
ก็คืออยากได้ทรงไหนถ้าสมมติเลือกทรงได้อะ
มีทรงอะไรบ้าง
ประมาณอยากเป็นแบบเหมือนใครก็ได้
บอนยองค่ะ
อ๋อโอเคเราขึ้นภาพให้นะโอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะ
อยากทำตา
อยากทำตาเพราะอะไร
ตอนนี้ตาตี
ตาตีอยากมีตายังไงที่อยากจะได้
ก็ตาโตกว่านี้นิดนึง
ตาโตกว่านี้ โอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณนะขอบคุณมากครับ
ทำจมูก
จมูกครับเพราะอะไรครับพี่
จมูกมันเหมือนเป็นแกนกลางตรงหน้าพอดีอะครับ
อ๋อ
ก็เลยรู้สึกว่าเวลาคนมองหน้าเราเขาก็จะมองแบบตรงกลางก่อนเสมอ อาจจะมองจมูกก่อนอะไรเงี้ยคิดว่าจมูกสำคัญมันเหมือนเป็นโครงสร้างของหน้าอะไรเงี้ยครับผมใช่
โอเคครับขอบคุณมากเลยครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
น่าจะทำจมูก
จมูกเพราะอะไรครับ
เพราะว่ารู้สึกจมูกใหญ่ไป
อยากทำจมูก
กว่านี้
อ๋อโอเคครับ
ตัดปีกจมูกค่ะแล้วก็เสริมดัง
มั่นใจขึ้นใช่ไหมถ้าทำอย่างนั้น
ใช่
โอเคครับขอบคุณมากนะขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
หน้าผากค่ะเพราะว่าแบบรู้สึกว่าหน้าผากที่มันแบนไปแล้วแบบถ้าเราแบบหน้าผากกลมๆมันแบบหน้าผากลงมามันจะโหงดี
โอเคครับขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ปากค่ะ
ปากเพราะ
ว่าปากอยากให้ปากแบบกระจับกว่านี้
อ๋อเป็นรูปกระจับกว่านี้
ใช่ค่ะ
เพราะอะไรครับ
ถ้าเกิดแบบทำปากสมมติว่าปากถ้าปากเล็กลงก็รู้สึกว่าจะแบบดูดีมากขึ้นแบบสวยมากขึ้นกว่านี้
โอเคครับขอบคุณมากเลยครับ
ถ้าเป็นซันตอนนี้เนี่ยอยากทำตาเพราะรู้สึกว่าเป็นคนตาตกค่ะ แล้วแบบพอตาตกเนี่ยมันก็จะทำให้เราดูเหมือนแบบเอ้ยเรามีอายุอยากเป็นคนแบบตาเฉี่ยวแบบตาเชิดๆเอาไว้แบบติดผู้ชายอะไรอย่างนี้เพราะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยพอเราตาเราเฉี่ยวขึ้นมานิดนึงเนี่ยมันก็จะดูแบบเป็นสายฝอดูเฉี่ยวเวลาเรามองผู้ชายเราก็จะแบบ
คุณหมอครับ ถ้ายกให้อันดับหนึ่งเรื่องศัลยกรรมที่คนส่วนใหญ่เลือกที่จะทำยอดฮิตที่สุดคุณหมอว่าเป็นส่วนไหนครับ
จมูกครับ จมูกอันดับหนึ่งเลย เพราะว่าโดยหลักการทั่วไปเนี่ยจมูกมันอยู่บนหน้า เวลาเรามองไปเห็นจมูกก่อน แล้วโดยคตินิยมของคนในวัยที่จะทำศัลยกรรม ส่วนใหญ่เป็นอายุประมาณ 20-30 คนกลุ่มนี้เนี่ยโดยสรีระคนเอเชียจะจมูกเตี้ยแล้วก็จมูกสั้น ในขณะที่เรามีคตินิยมที่อยากจะได้จมูกที่ยาวขึ้น เล็กลง แล้วก็มีลักษณะที่ทำให้รูปหน้าดูเรียวขึ้น เพราะฉะนั้นคนก็เลยอยากมาทำจมูกเยอะขึ้น อยากให้จมูกโด่ง อยากให้หน้าดูเรียว อยากให้คมขึ้นสวยขึ้นครับ อันดับต่อมาก็จะเป็นเรื่องของตา เพราะว่าในเด็กอายุประมาณ 20-30 เนี่ยส่วนใหญ่มีบุคลิกภาพที่อยากให้ดูสดใสขึ้น ให้ตาโตขึ้น หรือคนไข้ที่ตาเคยโตอยู่แล้ว ชั้นตกลงมาก็อยากให้ตาดูกลับไปเหมือนเดิมรองลงมาก็จะเป็นเรื่องของริมฝีปาก เรื่องของคาง แล้วก็เรื่องของการทำโบท็อกฟิลเลอร์อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งทางโรงพยาบาลวรรณสิริของเรานะครับ ก็จะมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่สามารถจะดีไซน์รูปจมูกที่เหมาะสมกับรูปหน้าเรานะครับ มีสถานที่เหมาะสม ห้องผ่าตัดที่ได้มาตรฐานสะอาดปลอดภัย แล้วก็มีบริการที่ระดับสูงกว่ามาตรฐาน เพื่อให้คนไข้ได้บริการที่พึงพอใจ สะอาดปลอดภัย ก็ขอฝากโรงพยาบาลวรรณสิรินะครับ เอาไว้ให้พิจารณานะฮะเราจะเตรียมแพทย์ที่มีความรู้ความสามารถ แล้วก็มีการบริการที่ดีไว้เผื่อเป็นทางเลือกของพวกเราอีกทางหนึ่ง ถ้าเกิดว่าสนใจทำศัลยกรรม ขอให้ติดต่อมาตามที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ
Your look, your future. Wansiri Hospital.